สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนทศกัณฐ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เล็กก็จะพาทุกคนนะคะมาทำการเปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ เพราะว่าบอนสีชุดนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวัสดุปลูกนะคะ ของพี่เล็กที่ใช้วันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะวัสดุปลูกของพี่เล็กนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเพิ่มนะคะในส่วนของเพอร์ไลท์ลงไปด้วยนะคะ เม็ดสีขาวๆนี่เองนะคะทุกคน เพราะว่าจะช่วยเพิ่มให้ดินของเรานะคะ ไม่แข็งตัวเร็วนะคะ ก็สามารถยืดอายุดินนะคะให้นานขึ้นนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะเปลี่ยนกระถางอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ วันนี้นะคะวัสดุปลูกนะคะของพี่เล็กที่ใช้นะคะ ก็จะมีดินใบก้ามปูนะคะ2ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นะคะ1ส่วน แล้วก็เป็นมูลไส้เดือนนะคะอีก1ส่วนนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม แร่ธาตุนะคะ เพิ่มปุ๋ยในเนื้อดินของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดินนะคะ โดยการเอาดินที่อยู่ในกระถางนะคะออกทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าต้นนี้นะคะทุกคน ต้นนี้นะคะ หน้าดินเขาไม่มีตะไคร่น้ำนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาดินที่อยู่ในกระถางเก่าทิ้งทั้งหมดก็ได้นะคะ อันนี้จะใช้กระถางไซส์6นิ้วนะคะ เพราะว่าต้นของเขา ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะคะ ก็เลยใช้กระถางไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ดินนะคะก็ใส่เลยประมาณครึ่งกระถางแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอาบอนสีวางลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกของเรานะคะ ลงไป แบบนี้นะคะ ให้ เต็มกระถางเลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน ไม่ต้องกดนะคะ เอาแค่ดูว่าต้นบอนสีของเราสามารถประคองนะคะ ทรงตัวได้ดีแค่นี้ก็พอนะคะนี่ ลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนนี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้เหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ก็ใส่วัสดุปลูกของเรานะคะ ลงไปนะคะ ประมาณครึ่งกระถางนะคะ ถ้าเกิดเห็นลักษณะใบเหลืองแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำการเด็ดทิ้งเลยนะคะนี่ เด็ดออกเลยนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ ให้บอนสีของเราแทงหลอดออกใหม่แบบนี้นะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย คว่ำกระถางลงแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้นะคะ ลักษณะหน้าดินของเขานะคะก็ไม่มีตะไคร่น้ำค่ะเราก็เลยเอาดินเก่าลงไปด้วยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่วัสดุปลูกของเรานะคะ กบให้มิดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เหมือนกันนะคะไม่ต้องกดนะคะดูว่าลักษณะบอนสีของเราประคองตัวได้เป็นอย่างดีแบบนี้นะคะแบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับต้นนี้นะทุกคนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตะไคร่น้ำนะคะเนี่ยเขียวๆนะคะเนี่ยอยู่บริเวณ ดินนะคะเนี่ยอยู่บริเวณกระถางแบบนี้นะคะให้เพื่อนทำการ เปลี่ยนดินนะคะเอาดินเก่านี้ออกทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย เอาออกหมดเลยนะคะเราจะใช้ดินใหม่ทั้งหมดนะคะนี่ ลักษณะเขาจะเป็น เลนเป็นโคนแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็เริ่มมีหัวแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่ารากยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ดินเก่านี้นะคะทุกคนไม่ต้องทิ้งนะคะให้เพื่อนๆเอาไปตากแดดนะคะสามารถไปใส่กับต้นไม้อย่างอื่นได้ด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ต้นของเขายังเล็กอยู่นะคะพี่เล็กก็จะใช้กระถางไซส์4 นิ้วนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาบอนสีของเราลงไปแบบนี้นะคะเนี่ยต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะมีลักษณะเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆนะคะเกาะอยู่บริเวณบนหน้าดินแบบนี้นะคะเนี่ยในกระถางของเรานะคะแล้วก็จะทำการ เปลี่ยนดินเลยนะคะเนี่ย เอาดินเก่าออกทิ้งให้หมดเลยนะคะ ใช้ดินใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ดินเก่าอยู่นะคะเพราะว่ามันมีเชื้อโรคนะคะอยู่ในดินเก่านะคะก็อาจจะทำให้ บอนสีของเรา ไม่ตูม โตไปนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็มีหัวแล้วนะคะเนี่ย หลังจากที่เปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะคะพี่เล็กก็จะนำลง แช่ในน้ำเลยนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะเพื่อที่เขาจะได้ไม่เหี่ยวเฉานะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะนี่จะโรยด้วยสตาร์เกิลจีนะคะเพื่อที่ว่าป้องกันนะคะพวก จำพวกไข่เพี้ยที่อยู่ในเนื้อดินนะคะที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะโรยไปรอบๆนะคะบริเวณโคนต้นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็สามารถป้องกันได้นะคะ บางทีนะคะจะมีเพี้ยนะคะไข่เพี้ยที่อยู่ในดินนะคะแล้วก็จะมีมดนะคะมากินไข่เพี้ยนะคะ โรยไปรอบๆเลยนะคะโคนต้นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ สำหรับสตาร์เกิลจีนะคะ ใช้ป้องกันได้นะคะ ทุกๆ1เดือนนะคะ ให้เพื่อนโรยแบบนี้เลยนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ พี่เล็กก็จะวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ อันนี้พี่เล็กไม่ได้รดน้ำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าพี่เล็กแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ และเขาก็จะดูดขึ้นมาแบบนี้เองนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะบริเวณหน้าดินก็มีความชุ่มชื่นแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ ก่อนจากกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ